ไม่รู้กูไม่อยากจะบอกมึงหรอกแต่กูไม่รู้กูจะทำยังไง
แล้วยังไงคือมึงชอบมิน
ก็กูบอกมึงให้มึงรับรู้ไว้แค่นั้นแหละ แค่ว่ากูชอบมิน
เอ้า
มึงไม่ต้องคิดมากหรอกกู
ไม่คิดเหี้ยอะไรดูมึงดี
กู กูบอกกูไม่มีสิทธิ์ทำอะไรหรอกอยู่แล้วแหละ
มึงไม่มีสิทธิ์ทำอะไรแต่มึงชอบอะแฟนกูแล้วกูจะต้องรู้สึกยังไง
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับมินนะคะ มีคนเรียกร้องมาว่าอยากให้พี่มินมาเปิดคลิปคนเดียววันนี้มาเปิดให้แล้วนะคะ ก็จบแล้วสวัสดีค่ะไม่ใช่นะคะทุกคนวันนี้นะคะ ตอนนี้มินอยู่บ้านแพลวทุกคนบ้านแพลวคือแพลวนะคะ คือลูกพี่ลูกน้องของจูนมีศักดิ์เป็นอาของจูนนะคะ ทุกคนวันนี้มินจะมาทำคลิปแกล้งจูนด้วยทุกคนคือว่ามินอะเดี๋ยวมินจะไปคุยกับแพลวนะคะ แบบเหมือนจะเตรียมว่าให้แพลวอะทำเป็นเหมือน คุยกับจูนว่า เอ้ยจูนกูแอบชอบมินว่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนแต่มินนะยังไม่ได้คุยกับแพลวหรอกตอนนี้จูนกับแพลวนะคะ ไปบ้านอีกบ้านหนึ่งที่อยู่ในละแวกนี้นะคะ ก็คือแบบเหมือนมาบ้านนะเนาะก็ไปหาญาติหาอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มินมาเปิดคลิปคนเดียว ก็หวังนะคะว่าคลิปนี้มันจะประสบความสำเร็จในทางไหนสักทางหนึ่งเนี่ยแหละก็เป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ทุกคน ทุกคนคะตอนนี้จูนกับแพลวก็กลับมาแล้วนะคะ มินก็เลยแกล้งเรียกแพลวว่าเฮ้ยขอสายชาร์จแบตหน่อยหาสายชาร์จแบตไม่เจอนะคะ ตอนนี้แพลวกำลังใกล้เข้ามาหาสายชาร์จแบตให้มินแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะแพลวของเรานั่นเองตอนนี้เราก็ได้ผู้ร่วมขบวนการแล้วนะคะ มินอธิบายแบบว่าการแกล้งจูนคร่าวๆให้แพลวฟังแล้วนะคะ เอาจริงๆแพลวแบบเอ้ยมันจริงๆนะคือว่าเวลามินแบบหิวอะไรประมาณนี้จูนก็จะบอกว่าแพลวมึงพามินไปซื้อของกินซิคือจะปล่อยให้ไปไหนแบบสองต่อสองตลอดเลยนะคะเออมีแบบถ้าเป็นจริงๆมันไม่สมควรใช่ไหมเอาจริงๆแบบเอ้ยแฟนแบบเหมือนให้ไปกันสองคนแล้วเป็นทอมกับผู้หญิงอะไรประมาณนี้
อืม
แต่ด้วยความที่จูนไม่ได้คิดอะไรนะคะ
ใช่
แต่วันนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะมินก็จะมาแกล้งจูนหวังว่าคลิปนี้จะสำเร็จนะคะ ทุกคน ทุกคนคะตอนนี้นะคะ จูนก็อยู่ข้างนอกตรงนู้นนะคะกำลังจะนั่งทำอะไรกินนะคะ แล้วก็มีแฟนแพลวอยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนคะทีแรกอะมินก็จะกล่าวว่าเออให้แพลวไปเรียกจูนมาในมุมที่มินตั้งกล้องนึกออกไหมแต่แพลวเสนอเข้ามาว่ารอให้จูนมันมาเข้าห้องน้ำดีกว่าเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องมาเข้าเอาแบบช้าๆแต่ชัวร์อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็รอให้จูนมินต้องรอตอนนี้ก็คือรอให้จูนมาเข้าห้องน้ำแต่มินต้องไม่มาอยู่ในบริเวณนี้เพราะมินไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนึกออกไหมเออก็คือว่าตั้งกล้องแล้วก็ปล่อยให้แพลวคุยกับจูนไปนะคะ ทุกคนเป็นยังไงนะคะ ก็มารอติดตามได้เลยนะคะ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้จูนมันมาแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรอมันอยู่ตรงนี้แหละ ตามมาเร็ว
หายปล่อยมงปล่อยแมวออกไปซะ
มาเดียวไง
ปวดเยี่ยวอะดิ
ตอนนี้เร็ว
จะมาวิ่งตามกูทำไม
ตอนนี้เร็วมา
กูไม่ปิดประตู
มันเข้าไปเฝ้ามึงอ่ะ
กูไม่ปิดประตูนะ
ปิดหน่อยก็ได้
กูปวดเยี่ยวไม่ไหวแล้ว
เอาเข้าไปดูมาเลยลูกไปไปดูมันเยี่ยว เอาไปดูจูนนี่ไปยัง แอบดูดิ
จะเข้าไปทำไม เออ เป็นแมวก็ดีอยู่แล้ว
แมวมอง
ดูไม่ได้ มานี่ เออ นี่เนาะ
เดี๋ยววันนี้กูมีเรื่องจะคุยด้วย
ว่า
แล้วมึงอย่าไปบอกพี่มิวนะ
อะไรมีชู้ไง เอาดีๆอะไร
ดูบ้าอะไรล่ะ มันก็เกี่ยวกับมึงเกี่ยวกับเราสี่คนนี่แหละ
ทำไม
มึงมึงจำเวลาที่มึงแบบให้กูกับมินไปไหนมาไหนด้วยกันได้ปะ
ทำไม
แล้วมึงก็ชอบให้กูไปไหนมาไหนด้วยกันอะ
แล้ว
มันก็หวั่นไหวอะเข้าใจปะ
ไม่ไหวเลย
หวั่นไหวกับมินนะดิ
มึงอะ ทำไม
แต่มึงอย่าไปบอกพี่มิวนะ
แล้วมึงมาบอกกูเนี่ยไอ้สัตว์ คือยังไงเอาดีๆแกล้งมันเนี่ย
แกล้งบ้าอะไร
ทำไม
ไม่ว่ามึงอ่ะพามินมาบ่อยมากอ่ะแล้วก็พามันเข้าไปนอน
อืม
นอนในที่นอนบางทีมึงนอนมึงไม่อยากไปก็ให้กูไปกับมินอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันแบบเออมันก็รู้สึกแบบหวั่นไหวอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วมึงบอกกูมึงเมาปะเนี่ยเอาดี
กูไม่เมาหรอกกูมีสติ กูก็ไม่รู้กูไม่อยากจะบอกมึงหรอกแต่กูไม่รู้กูจะทำยังไงอ่ะ
ๆแล้วยังไงคือมึงชอบมิน
มันมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอกก็เพราะว่ามินก็เป็นแฟนมึงมึงให้กูทำยังไง
แล้วมึงมาบอกกูเนี่ยกูต้องรู้สึกยังไง
ก็กูบอกมึงให้มึงรับรู้ไว้แค่นั้นแหละ แค่ว่ากูชอบมินแต่กูคง
เอ้า
คบกับมินไม่ได้หรอก
ไม่มึงแต่งงานแล้วแล้วมึงมึงมามึงมาเปลี่ยนใจมึงจะไปชอบคนอื่นเนี้ยมันก็ไม่ถูกอันจริงๆอ่ะ
มันก็ไม่เชิงคนอื่นหรอกมันก็เป็น มันก็เป็น
ไม่ใช่ไงก็มันไม่ใช่คนอื่นไงมันคือแฟนกูไงมันก็ไม่มันไม่ใช่คนอื่น
กูก็ไม่รู้จะทำได้ไงวะ
แล้วมึงมาบอกมึงมึงมาบอกกูเนี่ยมึงจะให้กูทำยังไง ไม่กูต้องรู้สึกยังไงก่อนตอนเนี้ย
กูก็ไม่ได้อยากจะสารภาพหรอกแต่ว่ากูชอบไงคือแบบ
เอาไอ้เหี้ย
ความรู้สึกมันแบบมันชอบมากๆอะมึงมันหลายครั้งแบบที่กูไปด้วยกันสองคนแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบเออ เป็นมินอะที่มันอยู่ข้างๆกูเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยมึงเข้าใจปะ
แม่งแล้วกูจะไหนไอ้เหี้ยแล้วมึงมาบอกกูแบบเนี้ย
กูก็ไม่อยากจะห่วงมึงหรอก
กูไม่อยากจะกูไม่อยากจะกินต่อแล้วเนี่ยกูอยากจะกลับบ้านแล้วตอนเนี้ยเอาจริง
เออมึงไม่ต้องคิดมากหรอกกู
ไม่คิดเหี้ยอะไรดูมึงดี
กูกูก็บอกกับมึงเฉยๆว่ากูชอบก็แค่นั้นกูไม่มีสิทธิ์ทำอะไรหรอกอยู่แล้วแหละ
มึงไม่มีสิทธิ์ทำอะไรแต่มึงชอบอะแฟนกูแล้วกูจะต้องรู้สึกยังไง
ก็ความรู้สึกกูมันห้ามไม่ได้แล้วอะ
ห้ามไม่ได้เหี้ยอะไรแล้วกูไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยกูว่าต้องกลับแล้ว
มึงก็ไม่ต้อง
แล้วพี่หมิวอีกถ้าพี่หมิวได้ยินน่ะเขาจะรู้สึกยังไงแล้วขนาดกูมาฟังกูยังรู้สึกไม่ดีเลย
มึงก็อยากให้พี่หมิวรู้ดิ
กูก็ไม่ให้เขารู้หรอกแต่กูเนี่ยรู้ไง เหี้ย มันโคตรเหี้ยเลยเอาจริงๆเอาแบบนี้แม่งโคตรเหี้ยเอาจริงๆ
ไอ้ มัน มันคงไม่มีอะไรเกินเลยหรอกแต่กูแค่บอกกับมึงว่ากูชอบแค่นั้นแหละ
กูก็ไม่รู้มีอะไรเกินเลยแต่แม่งไปไหนมาไหนกูก็ให้มึงไปกับมินไงเพราะกูไว้ใจมึง กูถึงให้มึงไปด้วยกันไง แล้วพอกูมารู้แบบนี้กูต้องรู้สึกยังไง เหี้ยกูไม่อยากอยู่แล้วกูพูดตรงๆกูไม่โอเค
เออกูไม่มีอะไรหรอกกูขอโทษ
เออกูไม่อยากอยู่แล้วตรงเนี้ยเพราะว่ากูไม่ไหวกูไม่ไหวจริง
ไอ้เหี้ยมึงฟังกูก่อนดิ มันไปแล้วทุกคน ทุกคนตอนนี้มินกำลังมาเพราะว่าจูนน่ะมันโกรธมาก มิน
อุ้ยเป็นไงบ้างอะยังไม่ได้ล้างมือเลยทุกคนไปก่อเตามานะคะเป็นไง
กอดเตา
เออไปก่อเตามาเมื่อกี้เฮ้ยถือเดี๋ยวไปล้างมือก่อน
มินเร็วๆไอ้จูนมันจะไปแล้ว
ปิดกล้องก่อนปิดกล้อง
ทุกคนตอนนี้จูนมันโกรธมากเลยอ่ะ มันจะกลับบ้านอยู่แล้ว มินห่วงล้าง ไอ้จูนจะกลับบ้านแล้ว
คือยังไงเมื่อกี้เป็นไงมั่ง
แม่งโคตรโกรธอะเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมินเดี๋ยวมินจะเรียกจูนมาเฉลยในนี้ดีกว่ามาเฉลยพร้อมกันนะคะว่ามินเป็นคนถ่ายคลิปแกล้งจูนนะ
เราก็ใส่ไฟเต็มที่ จูนติดรถแล้ว
ถือก่อน จูน มานี่ อะไรเนี่ย ออกมาคุยกันก่อน ออกมาคุยกันก่อนเป็นอะไร คืออะไรเนี่ยไปไหนจะไม่ให้เขากลับบ้านด้วยเหรอ เขาอะไรอ่ะเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย อะไรอ่ะ ไปคุยกันสองคนแล้วก็มาโมโหอะไรใส่เนี่ยเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย เอาอะไร มีเรื่องอะไรก็บอกดิบอก อะไร
ทุกคนตอนนี้สองคนทะเลาะกันหนักมาก
อะไร อะไร เฮ้ยอะไรเนี่ยมาตรงมาตึงใส่เขาเนี่ยแล้วเป็นอะไรเขาทำอะไรให้เนี่ย
แล้วก็ถามมันดิ
อะไร ถามว่า
อืม
ก็มันบอกว่ามันชอบเธออ่ะจะให้เขารู้สึกยังไง
ชอบเราไหม
แม่
พูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกตอนเนี้ย
อะไรอ่ะแพลวชอบเขาเหรอ
ยังจะมายังจะมาทำตัวอย่างนี้นะมิน
เฮ้ย เอ้าอะไรอ่ะ
ชอบมันหรือไงชอบมันหรือไง
เอ้าก็อยู่ดีๆมาบอกชอบเขาจะไปรู้ไหมอ่ะอะไรอ่ะ แพลวก็มีแฟนอยู่แล้วแกล้งเล่นปะเนี่ยอะไรกัน
ก็มันมาบอกเขาเมื่อกี้
ถ่ายคลิปเหรอ ถ่ายคลิปแกล้งเขาเหรอ
แกล้งบ้าอะไรดูด้วย
ก็แกล้งให้แพลวชอบเขาไง
เธออย่ามาบ้า
อะไรเขาไม่ได้ตลกนะเนี่ย
แล้วเขาตลกกับเธอไหมล่ะ
ยิ้มดิ เอ้ยอะไร อะไรเนี่ยแพลวอะไรเล่นอะไรกัน
ก็เราชอบเธอไง
ชอบเราจริงวะเนี่ย
เออ
จริงวะคะเนี่ย เออเขาล้อเล่น เขาแกล้งเล่นแพลวก็ล้อเล่น
Happy birthday
เขาล้อเล่นหมดเลย
อะไร
ถ่ายคลิปแกล้ง
ไอ้สัส
กูไปลองนอกนะเคลียร์กันเอง
เย้ ทุกคนคะ ถ่ายคลิปแกล้งค่ะ
แกล้งอะไร
แกล้งไงแกล้งให้แพลวชอบเขาแต่จริงๆแล้วแพลวไม่ได้ชอบเขา
ชอบ
ไอ้สัส เดี๋ยวกูจะเอาไอ้ตอนลูกมึงอะไปโยนทิ้งคอยดูเถอะนะ
ทิ้งลูกกูหมาจะกัดลูกกูเลย
ทุกคนคะก็นะคะเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
เออ เดี๋ยวไปทิ้งให้หมด เป็นไงห่าอะไร
มาคุยกันดีๆก่อนมานี่อย่ามาอย่ามาจูนทุกคนคะคลิปนี้มินก็เมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมั่งไม่รู้ว่าเดี๋ยวมินต้องไปดูที่หลังนะคะว่ามันประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่ก็น่าจะประสบความสำเร็จนะคะตบมือสิตบมือ
ไม่เขาเขาอ่ะเอาจริงๆอ่ะใครชอบถ้าสมมติเป็นเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ไอ้แพลวมันเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาคือมันนอนด้วยกันมาตั้งแต่เด็กโตด้วยกันมาแล้วก็คือไม่เคยชอบผู้หญิงคนเดียวกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะ แล้วทำไมไม่คิดว่าแพลวแกล้งเลยเหรอหรือว่ามันจริงจังมากเมื่อกี้
ก็มันจริงจังไงก็มันไม่เคยมาพูดแบบนี้กับเขาแล้วเขาถามมาแล้วว่ามึงเล่นไหมแต่มันก็จริงจังกลับมาว่าเออกูไม่ได้เล่นนะเอาจริงๆอะไรแบบนี้เราก็เออเชี่ยจริงปะเนี่ยแต่เราไม่ได้โกรธอะไรมันที่มันชอบเธอถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะเราไม่ได้โกรธเลยตอนนั้นแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดขึ้นกับกับกูด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋อ แล้วจูนจะทิ้งมินไว้นี่จูนจะสตาร์ทรถหนีมินเลย
ไม่รู้อ่ะเขาเขาแบบโมแบบมันรู้สึกแบบ
จูนจะไปไหนคือทุกคนรถก็รถมินนะคะบ้านบ้านที่มินบ้านที่จูนจะกลับไปก็บ้านมินแล้วจูนจะทิ้งมินไว้นี่
ไม่เขา ไม่เขาเขาไม่ได้จะไปบ้านมินแต่ว่าเขาจะไปแบบ
อ๋อ
ไปเลยอ่ะเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาแบบเครียดไปหมดเลยไงมินเข้าใจไหม
แต่เอารถเขาไป ทุกคน จูนจะขโมยรถมินหนีไปที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ
อันนี้เธอแกล้งเขาจริงๆใช่ไหมเธอ
ใช่เขาแกล้งเขาแกล้งเขาเปิดคลิปไว้ให้ด้วยเดี๋ยวเขาให้ดูต้นคลิปเลยว่าเขาแกล้งจริงๆเธอก็รู้ไอ้เพลมันจะมาอะไรกับเขา
เออเขาก็ว่า
เออ เขาก็ว่า ก็ยังว่านุนหัวเราะกันข้างนอกแล้วเมื่อกี้เราก็ไปแอบเล่าให้พี่หมิวฟังด้วยว่าเออเขาทำคลิป
แล้วคือรู้กันหมดเลย
พี่หมิวเพิ่งรู้ตอนที่เขาออกไปข้างนอก
แล้วก็มีเขาไม่รู้คนเดียว
เขาไปช่วยพี่หมีพี่หมิวพี่หมีพี่หมิวกอดเตามา
โอ้กำลังแบบกำลังกินหมูหมืออะไรกำลังอร่อยเลย
อ๋อ แกล้งเฉยๆแกล้งเฉยๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
เออ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มินด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลยว่านี่คือการแกล้งแรงมากนะแรงมากนะมินเอาคืนอย่ามาโกรธนะบอกแค่นี้
โอ้โกรธโกรธไว้ก่อน
โอ้ไปแล้ว
บ๊ายบาย